กลุ่มธุรกิจรถยนต์อาจจะต้องก่ายหน้าผากสักนิดหนึ่งนะคะ แม้ว่าช่วงนี้จะมีเรื่องของ มอเตอร์เอ็กซ์โป เข้ามาก็ตามทีค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปดูภาพรวมของงานแล้วกลับไม่คึกคักเท่าที่ควรทำให้ผู้จัดงานนะคะเขาต้องมีการลดเป้าหมายยอดจองภายในงานลดลงซะด้วยสิคะล่าสุดนะคะงานมหกรรมรถยนต์นะคะหรือว่ามอเตอร์เอ็กซ์โปครั้งที่ 33 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ ปรากฏว่าเป้าหมายนี้เขาวางยอดจองไว้ถึง 50,000 คันนะคะ ตอนนี้ต้องปรับเป้าซะแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุด 7 วันทำการยังไม่สามารถแตะเป้าได้ถึง 20,000 คันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูยอดจองในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้มีเพียงแค่ 18,432 คัน แบ่งเป็นรถยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยละค่ะว่าเป็นเท่าไหร่กันบ้าง เพราะว่าการปรับเป้าในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นระดับหมื่นคันเลยทีเดียวนะคะ จาก 50,000 คันค่ะ ตอนนี้เป้าหมายใหม่แล้วนะคะ ไปอยู่ที่ 40,000 คันค่ะ เพราะว่าล่าสุดอย่างที่เล่าให้ฟังว่า 7 วันนี้ยังไม่ถึง 20,000 คันเลยทีเดียวนะคะ สาเหตุที่ลดลงนะคะ ก็ไปอยู่ที่ทั้งกลุ่มรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เลยค่ะ อย่างเช่นรถยนต์นะคะ ก็พบว่าตอนนี้นะคะ ยอดจองนะคะอยู่ที่ 14,232 คัน ขณะที่รถจักรยานยนต์ค่ะ ยอดจองอยู่ที่ 4,203 คันค่ะ ก็อาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการที่เขาอยากเห็นมากกว่านี้นะคะ ถ้าเราไปดูนะคะ 5 อันดับค่ะที่มีการจองสูงสุด อาจจะผิดคาดนะคะโตโยต้าตกมาอยู่อันดับ 2 แล้วนะคะ ตอนนี้ ฮอนด้า ค่ะไปอยู่อันดับ 1 ค่ะ อยู่ที่ 2,377 คัน อันดับ 2 โตโยต้าค่ะ 2,262 คัน อิซูซุค่ะ 1,743 คัน มาสด้านะคะ 1,306 คันค่ะ และปิดท้ายที่นิสสันนะคะ 1,179 คันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นด้วยนะคะว่าใครโดนใจมากกว่ากันค่ะ ทางด้านโตโยต้านะคะอาจจะสู้ฮอนด้าไม่ได้ในช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ต้องดูยาวๆต่อไป แต่ที่แน่ๆคือ mood and tone นะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยไม่ค่อยดีแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวรอมาตรการภาครัฐว่าจะกระตุ้นอะไรในช่วงท้ายปีเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ